กรมลดโลกร้อนชี้ไทยเสี่ยงหนักอันดับพุ่งจาก 72 ขึ้นเป็น 17 ใน 2 ปี คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน ดร.พิรุณ ไสยสิทธิพานิชท่านเป็นอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เปิดเผยถึงรายงาน Climate Risk Index หรือ CRI ว่าปี 2569 จากองค์กร Germanwatch ซึ่งประเมินความเสี่ยงของประเทศทั่วโลกต่อสภาพภูมิอากาศสุดขั้วไม่ว่าจะเป็นฝนตกพายุน้ำท่วมหรือจะเป็นคลื่นความร้อนและอื่นๆ ซึ่งผลรายงานเนี่ยชี้ไปว่าประเทศไทยถูกจัดอันดับความเสี่ยงพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วจากอันดับที่ 72 ในปี 2565 ขึ้นมาเป็นอันดับ 17 ในปี 2567 และถือว่าเป็นสัญญาณเตือนชัดว่าไทยกำลังเผชิญกับภัยธรรมชาติอย่างรุนแรงถี่ขึ้นแรงขึ้นโดยเฉพาะฝนที่ตกหนักและน้ำท่วมขณะที่การประเมินความเสี่ยงระยะยาว 30 ปีไทยก็ขยับขึ้นจากอันดับ 30 มาเป็นอันดับที่ 22 เช่นกันสะท้อนว่าแนวโน้มเสี่ยงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องโลกกำลังเผชิญกับอากาศสุดขั้วหนักขึ้น และรายงานจาก CRI ระบุว่าตลอด 30 ปีที่ผ่านมาโลกเผชิญกับอากาศสุดขั้วกว่า 9,700 ครั้งและมีผู้ได้รับผลกระทบเกือบ 5.7 พันล้านคนเสียชีวิตกว่า 832,000 คนและเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจรวมกว่า 4.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐและสาเหตุที่เสียชีวิตมากที่สุดก็คือคลื่นความร้อนบวกกับพายุ 66% เหตุที่กระทบกับคนมากที่สุดก็คือน้ำท่วม 48% และเหตุที่สร้างความเสียหายกับธุรกิจสูงสุดหรือเศรษฐกิจสูงสุดคือพายุ 58% ประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดในปีล่าสุดก็ได้แก่เซนต์วินเซนต์เกรนาดีนเกรนาดาชาดปาปัวนิวกินีไนเจอร์เนปาลฟิลิปปินส์มาลาวีเมียนมาและเวียดนามและน้ำท่วมหาดใหญ่ก็เป็นตัวอย่างของฝนสุดขั้วซึ่งดร.พิรุณกล่าวว่าแม้ไทยเนี่ยจะมีศักยภาพในการรับมือมากกว่าหลายประเทศแต่ยังหนีไม่พ้นกับผลกระทบหนักโดยเฉพาะเหตุน้ำท่วมใหญ่หาดใหญ่เนี่ยซึ่งเกิดจากฝนตกหนักถึง 350 มิลลิเมตรต่อวันก็ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมาก ซึ่งดร.พิรุณก็ย้ำว่าปริมาณฝนที่มันผิดธรรมชาตินี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกำลังทำให้รูปแบบฝนเปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ยก็เป็นการตกแบบกระจายกลายเป็นการตกหนักในระยะเวลาสั้นและรุนแรงมากขึ้นซึ่งรัฐบาลก็เร่งเดินหน้านโยบายรับมือกับโลกร้อนและได้บรรจุเรื่องโลกร้อนไว้เป็นนโยบายหลักโดยเร่งทำ2เรื่องสำคัญ1ก็คือการติดตั้งระบบเตือนภัยพิบัติและพัฒนาเครือข่ายแจ้งเตือนในพื้นที่เสี่ยงสูง2เนี่ยก็คือผลักดันสังคมคาร์บอนต่ำตั้งเป้าไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ในปี 2593 ซึ่งกรมลดโลกร้อนก็ลุยต่อไม่ว่าจะเป็นการเตือนภัยการปรับตัวพัฒนากฎหมายจึงมีการเดินหน้าแผนใหญ่ก็ได้แก่การยกระดับเตือนภัยพิบัติการจัดการน้ำในเมืองและชนบทเตรียมมาตรการในภาคเกษตรสาธารณสุขและโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาแหล่งเงินทุนช่วยพื้นที่เสี่ยงทำดัชนีความเสี่ยงเฉพาะประเทศไทยผลักดันพรบที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อเป็นกฎหมายรองรับในอนาคต ทั้งหมดนี้เพื่อเพิ่มความพร้อมของไทยในการรับมือกับสภาพอากาศสุดขั้วที่มีแนวโน้มเกิดถี่ขึ้น รุนแรงขึ้น และส่งผลกระทบกับวงกว้างมากกว่าเดิม